นี่มีพวกสร้อยคอทุกคนดู คือเราขึ้นมาบนร้านชั้น2แบบนี้เลยอ่ะคือถ้าเราไม่รู้จริงๆไม่รู้ว่ามีร้านด้วยซ้ำบนเนี้ย โคตรดีเนี่ยข้อดีของการมีคนในพื้นที่ไงเขารู้มันเป็นร้านลับจริงๆนะคือมันอยู่ชั้น2อ่ะทุกคนซึ่งผมซื้อหลายอย่างมากเลยนะผมจะลองทายดูนะว่าทั้งหมดนี่กี่บาทนะ ผมเดาว่า 1,500ไม่ถึง 2,000 หรอก ได้เหรอ ไม่ได้ ฮะ ไม่ได้ อ๋อ
เกิดจากความรักความศรัทธามาประสานกัน เกิดเป็นความฝัน บนเส้นทาง
สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะฮะพี่เขาเนี่ยพาเรามาที่ตลาดฮุเซนนะฮะเป็นตลาดของฝากที่อียิปต์นะที่ใหญ่มากๆแล้วก็ของถูกมากๆเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีอะไรบ้างนะคือที่นี่คือแนะนำให้ซื้อของฝากเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นแหล่งรวมของฝากของอียิปต์เลยที่นี่
ราคาไม่แพง
มาค้าไม่แพง
โอเคมาดูกันฮะทุกคน โอ้นี่ดู โอ้ตลาดยาวเหมือนกันนะ
ใช่ตลาดชื่อว่าคานอัลคาลิลีครับผม
ชื่ออะไรนะ
คานอัลคาลิลี
แต่ถ้าจะเรียกง่ายๆคือตลาดฮุเซน
ตลาดฮุเซนถ้านักศึกษาคือตลาดฮุเซน
นี่มีพวกสร้อยคอทุกคนดู ตลาดโคตรยาวฮะทุกคน โอ้โหมีเนี่ยมีชุดอย่างนี้ด้วย การหาของฝากของผมเนี่ยผมจะเน้นไปพวกพวงกุญแจหรือแม่เหล็กติดตู้เย็นที่มันมีความเป็นเอกลักษณ์ของอียิปต์นะ คือถ้าเป็นการ์ตูนทั่วๆไปอ่ะผมไม่อยากซื้อเท่าไหร่เพราะว่าที่ไหนก็มีขายไงแต่ถ้าเป็นพวกพีระมิดพวกแบบ ความเป็นอียิปต์อ่ะเราก็จะซื้อนะฮะพวงกุญแจอ่ะ
ถ้าพวกคุณจะของถูกคือผมแนะนำมา
เดี๋ยวดู ไหนพวงกุญแจถูกๆไปเขาแนะนำ ตามมาตามมา โหมาในซอยอย่างนี้เลยไหมไม่เคยมาซื้อเหรอ เนี่ยพวงกุญแจแบบเนี้ยทุกคน แบเขาพามาในซอยแคบอย่างนี้นะฮะเพื่อไปดูพวงกุญแจราคาถูกๆคือร้านมันมีเยอะนะทุกคนมันก็ของคล้ายๆกันอะพวงกุญแจนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่อยู่ที่เราว่าเราจะซื้อที่ร้านไหนอะทุกคนแล้วก็ราคาจะเป็นยังไงนะโอ้ขึ้นบันไดอย่างนี้เลยไป
ใช่ถ้าใครไม่รู้คือไม่ทราบเลยว่าร้านนี้คือร้านเป็นราคาของถูกคือราคามาตรฐานอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาจะแปะป้ายแบบนี้
อ๋อ คือเราขึ้นมาบนร้านชั้น2แบบนี้เลยอะคือถ้าเราไม่รู้จริงๆไม่รู้ว่ามีร้านด้วยซ้ำบนเนี้ย เนี่ยแบร์เขาพามาที่ร้านชั้น2นี่ฮะทุกคนนี่คือร้านที่แบร์เขาพามานะ เอาเป็นว่าเรียกได้ว่าเป็นร้านลับใช่ไหม
ร้านลับเหมือนกัน
ไม่มีใครรู้นะ
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้
คือถ้าเป็นผมเดินกับยูซุป2คนนะคงเดินผ่านอ่ะคงไม่รู้ว่ามีชั้น2
ส่วนมากเขาจะเอาที่นี่แหละไป ขายด้านล่าง
โอ้
ราคาต่างกันเยอะเลย
ราคาเลยต่างกันใช่ไหม เฮ้ยทุกคนโคตรดีเลย โคตรดีเนี่ยข้อดีของการมีคนในพื้นที่ไงเขารู้มันเป็นร้านลับจริงๆนะคือมันอยู่ชั้น2อ่ะทุกคนซื้อจากที่นี่ก็ไปขายข้างล่าง ฉลาดว่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะเลือกซื้อสินค้ากัน ก็มีหลากหลายทุกคนนะ เนี่ยตะเกียงทุกคนอูฐเนี่ยทุกคน แต่แบบเนี้ย ตัวละประมาณ20 บาทเองทุกคน อันนี้คือตัวสฟิงค์นะพีระมิดอะไรเงี้ยอันนี้คือเด่นมากนะแบบเอกลักษณ์ของเขาเลยแต่ว่าผมไม่น่าซื้อนะเพราะว่าคงไม่เก็บไว้ในบ้านนะ เราแค่ดูเฉยๆแล้วกันนะเดี๋ยวเราก็ไปซื้อพวกพวงกุญแจถ้าเป็นพีระมิดก็โอเคอยู่พีระมิดเป็นหินสามเหลี่ยมอะโอเคอยู่
ไว้ในบ้าน
อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะเป็นจานทุกคน
จาน
ไว้แขวนในบ้านก็ได้ทุกคนนี่เห็นป่ะมันเป็นจานแบบนี้ทุกคน
สวย
สวยๆนะเนี่ยมีชื่ออัลลอฮ์มีกะบะห์แล้วก็มีมุฮัมมัดด้วย อันนี้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย ไม่มีราคาเขียนไว้ด้วย
ไม่มีราคาเกินต้องถามเขา
เขาซื้อไปติดที่บ้านกันเหรอ
ใช่ไว้ติดตกแต่งบ้านแบบเนี้ย
ติดตรงผนังบ้านนะ
แผ่นใหญ่นะ
ผนังบ้าน
นั่นแผ่นใหญ่ เอากลับน่าจะยากเหมือนกัน
ใช่
พวงกุญแจรูป
60 ปอนด์เอง
60 ปอนด์อันนี้คือ พวงกุญแจรูปอูฐนะทุกคน60 ปอนด์นี่ถือว่าแพงไหมเว้ย
เพราะคือราคาไม่แพงปกติแล้วเพราะว่าดูการที่เขาทำมันคือปลานิ่มแบบนี้ไง
รายละเอียดดีมากนะ
รายละเอียดดี
อันนี้คือถ้าด้านล่างนี่เป็น100นะ
ร้อยประมาณนั้น
แต่อันนี้คือ60ทุกคนนะราคามาตรฐานราคาแบบราคาส่งอ่ะอันนี้เป็นแม่เหล็กติด
ใช่อันนี้เมนเหล็กเลยติดกับตู้เย็นหรือว่าติดกับกระจกก็ได้
แม่เหล็กติดตู้เย็นนะแต่ว่าเป็นรูปแบบนี้ผมก็ไม่น่าซื้อเหมือนกัน เนี่ย ก็ราคาไม่มีเขียนอ๋อ20ราคาอันละ20นะทุกคนนะเนี่ยที่ตะกร้ามีเขียนอยู่ อันนี้15อันนี้เป็นพีระมิดอย่างนี้30ทุกคนดู คือเรทก็ไม่ได้แพงกว่า20-30ต่อชิ้นเนี่ยเอาไปซื้อเป็นของฝากได้ถือว่าได้เยอะเลยอ่ะ เนี่ยสพิงตัวสพิงนะทุกคนพวงกุญแจเหมือนกัน ผมไม่ค่อยอยากได้ที่มันมีรูปแบบเนี้ยทุกคนถ้าเป็นแบบธงชาติ Egypt น่าสนใจเหมือนกัน อย่างเช่นแบบเนี้ย จระเข้ไป อุ้ย อุ้ย ผมนึกว่ามันแข็งเว้ยพอจับจริงมันนิ่ม ทำยังไงวะ
ความเทียม
เฮ้ย
เอ้ย
ทุกคน
เมื่อมีชีวิตเลย
เหมือนมีชีวิตเลยทุกคน จระเข้ เฮ้ยจระเข้มาแต่ขยับได้เก่งมากเลย
มีเสียงด้วย
โอ้มีเสียงด้วยอันนี้ตัวละอะไรเนี่ย
อันนี้ตัวละ200ปอนด์
โอ้ตัวละ200
ใช่ I love Egypt เลย
เฮ้ยอันนี้ซื้อให้น้องได้นะทุกคนหลานอ่ะทุกคน ตัวละ200ถือว่าไม่ได้แพง
แต่ถ้าจะเอาอันสวยกว่าเนี่ย
อันนี้สวยนะอันนี้ใหญ่นะ
Nak ngaceh ni nak gini, tahu tak?
นี่คือไฟแช็ก
Okey.
เดี๋ยวดูสิ อ๋อเล็กนิดเดียวเอง เน้นความเท่อันนี้คือน้ำหอมเนี่ย
เน้นความเท่เอาไว้ให้เพื่อน
ใจน้ำหอม
ขวดประมาณนี้ประมาณกี่บาทเนี่ย30เนี่ย
30ปอนด์
น้ำหอมนะน้ำหอม Egypt นะฮะ
น้ำหอม
น้ำหอมน้ำหอม
ขวดละ 30
อ๋อไม่
พวกถ้วยอย่างเงี้ยฝั่งนี้
ฝั่งนี้ต่อฝั่งนี้ต่อ
โอ้ข้างในนี่เป็นกระเป๋าครับทุกคน
เป๋าเสื้อผ้า
ผมว่าผมน่าจะไม่ไปเดินดูตลาดอะไรเยอะทุกคนเพราะเมื่อกี้ผมดูระหว่างทางอ่ะมันก็ของคล้ายๆกันอ่ะทุกคนแล้วเหมือนตรงนี้มันรวมกันหมดเลยมีทุกอย่างอ่ะทุกคนแถมราคาดีกว่าด้วยนะฉะนั้นเราดูที่นี่แหละทุกคน นี่เสื้อ เป็นอักษรสมัยก่อนนะทุกคนที่เขาแกะสลักไว้อ่ะ ตัวละเท่าไหร่แบบนี้ประมาณ
ตัวละ60 ปอนด์นั่นน่ะ
เฮ้ยตัวละ60 บาทโคตรถูกเลยทุกคน เฮ้ยไม่ได้แพงนะเสื้อยืดแบบเนี้ยถ้าเป็นบ้านเรานะเหมือนเสื้อที่เราสกรีนแบบกรุงเทพพัทยาไปเที่ยวมาแล้วกระบี่อะไรเงี้ย มัน100 อัพนะ
ร้อยอัพนะ
เอออันนี้ อัสฮัด
อาซาฮัดอ๋ออันนี้คือเสื้อมหาลัย
โลโก้ เปล่าโลโก้
โลโก้มหาลัย
โลโก้มหาลัย
น่าสนใจนะ
อ๋อ
น่าซื้ออันนี้นะ
เออ
เพราะว่า มันเป็นแบบมหาลัยชื่อดังของอียิปต์ไงทุกคน
ใช่ครับ
ไซส์อะไรไซส์ L ผมว่าซื้อได้อยู่นะเอาไปฝากเพื่อนเพื่อนผมคนนึงเขา อ่านกุรอานเพราะมูฟิดอะมูฟิดเห็นว่าชอบมหาลัยนี้
เออ
เออนี่
ดีมากเลยที่เรามาเจอร้านนี้ทุกคน เนี่ย พวกกระเป๋าผู้หญิงทุกคน ซื้อไปฝากแฟนแต่ก็ไม่มีอะทุกคน แม่ซื้อให้ภรรยาไปยังไม่มี
ยัง ยังไม่มีภรรยา
ไม่มีภรรยา พวงกุญแจตรงนี้น่าซื้อมากทุกคนเนี่ยเป็นพีระมิดอย่างเงี้ยพอซื้อได้อยู่นะ30เองอะถูกมาก
นี่15
นี่แบบนี้ผมชอบมากเลยเนี่ยเนี่ย
15
เฮ้ยอันละ10 บาทเองทุกคน
15
10อ๋อ15 15มันเป็นเลขอาหรับผมนึกว่าเลขไทยลืม
I love Egypt
เนี่ยทุกคนอันละ15 บาทเองอะทุกคน เนี่ย มันแบบเนี้ยผมจำได้ผมเคย
นี่
ไอ้นี่จำได้ไหมที่ชามอะ
50
50ทุกคนตรงนี้แค่15เองทุกคน
ยืนยันไหม
อันนี้สวย
อันนี้60 ปอนด์จริง
60 ปอนด์จริงไปถามมาแล้วใช่ไหม
ไปทำมาแล้ว
น่าสนใจเดี๋ยวไปเอาสักเดี๋ยวผมเอาสักอัน
นั่นเล่นดู
60 ปอนด์ก็ประมาณ 60 บาทนั่นแหละ
60 บาทเลย
ประมาณ 60 บาท
เนี่ยพวงกุญแจอย่างเงี้ยที่อยากได้เนี่ย ผมเหมาเลยอะ ดึงมาเลยอะ
เนี่ย
เพราะว่าเพื่อนเราเยอะไงเราซื้อไปแจกคนดูอีก
อันนี้ Egypt อ๋อnak wedding
ไปได้อย่าง เงี้ยแหละ
Nak nak wedding
ผสมกัน แบบนี้ด้วย เอาสัก50 ชิ้นไปเลยอะ
ฮะ
ราคาดีมากไง
1 2 3 4 5 6 7
หยิบไปเลย ราคาดีมากจริงไป
ราคาดีราคาดี
8
เนี่ยผมจะซื้อไปฝากเพื่อนๆแล้วก็ไปฝาก
9 13
แฟนเพจคือผมรู้จักคนเยอะไงทุกคน
13กัน
ผมเน้นแบบนี้ทุกคนนะที่มันเป็นธงชาติอียิปต์แล้วก็อักษรอียิปต์เป็นสีธงชาติอียิปต์อย่างเงี้ยเพราะว่า แบบเนี้ยผมดูแล้วรู้สึกแปลกๆไงไม่รู้แต่ผมซื้อไปฝากคนที่บ้านนะคือมันก็เป็นเอกลักษณ์ของอียิปต์นั่นแหละแต่ว่าแบบนี้ก็เป็นเอกลักษณ์เหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าสบายใจกว่าด้วย ตรงนี้มีเป็นพีระมิดอย่างนี้ทุกคนเฮ้ยสวยดีนะถ้าตั้งบนโต๊ะทำงานอะทุกคน60-80 บาทเองอะ ก็ไม่ได้สูงมากนะราคาไม่ได้สูงมาก เอาสักอันหนึ่งไหม เอาไว้แบบตั้งทับบนกระดาษอะทุกคนนึกภาพออกว่าเอกสารอะไรที่บนโต๊ะทำงานอะแล้วก็ตั้งอันนี้เลยอะ ถ้าแบบเนี้ยมันมีรูปปั้นอย่างนี้ข้างในไงทุกคนผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะได้อะไรแต่ถ้าอันเนี้ยผมว่าโอเคอยู่นะคือมันก็ไม่ได้มีรูปปั้นอะไรมันก็คือหินเนี่ยทุกคนเข้าใจป่ะ งั้นผมเอานี้สักก้อนหนึ่งแล้วกัน เราเอาก้อนไหนดี ก้อนนี้แล้วกันสวย เราเอาก้อนนี้นะ
Ada apa ni? Buat beli
เนี่ยพวกแก้วอะไรเงี้ยทุกคน ป้ายทะเบียนรถ โอ้ได้ตะกร้าได้ไหม นี่แบบนี้ซื้อได้ไหมเนาะ
ได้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 
คือมันไม่ได้มีรูปปั้นนะเนาะ
ใช่ใช่
เอาไว้ตั้งในห้องทำงาน ผมตั้งงบไว้สำหรับของฝากสัก 1,000-2,000 ก็น่าจะซื้อเพิ่มได้อีก ใช่เพราะว่าไปฝากเพื่อนๆแล้วก็แฟนเพจด้วยแล้วกันนะถ้าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะอยากจะได้ของฝากจากผมด้วยเนี่ยให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์คลิปนี้นะแล้วก็ช่วยกันบอกหน่อยว่าทำไมถึงชอบดู Fizart Vlog แล้วก็คอมเมนต์ไหนโดนใจเนี่ยผมจะส่งไป จะมีทีมงานทักไปแล้วก็ส่งที่อยู่มาแล้วก็ผมจะส่งพวงกุญแจให้นะสัก5รางวัลหรือ10รางวัลยังไม่แน่ใจแต่ว่าเดี๋ยวค่อยดูกันแล้วกันก็ สัก5หรือ10รางวัลเนี่ยยังไม่แน่ใจแต่ยังไงก็ตามเดี๋ยวผมแจกแน่นอนนะฮะคอมเมนต์ไว้ก่อนได้เลยโอเคเดี๋ยวผมเลือกของฝากต่อแล้วกันนะแล้วถ้าผมส่งเนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งแค่พวงกุญแจนะอาจจะส่งอย่างอื่นด้วยก็ยังไม่รู้อีกว่ามีอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านแต่มีแน่นอนนะทุกคนคอมเมนต์ไว้แล้วกันนะ อันนี้คือน้ำหอม Egypt
เป็น น้ำหอม แบบนี้ ยายจะดี เห็นปะนี่ แล้วก็ตั้ง
อ๋อแบบนั้นใช่ไหม นี่ขวดละ30 บาท
ใช่
ถ้าเราเอา1แพ็คเลยอะ
จะเอาหนึ่งแพ็คอ่ะ
1แพ็คมัน
เฮ้ยหอมหอม
เฮ้ยหอมจริงหอมจริง
เอาอยู่ก็ได้สัก
เคยขายอ่ะแบบนี้ไหม
นี่ขายเนี่ยแบบนี้
แบบนี้ใช่ไหม
ใช่
แสดงว่าก็นิยมอยู่
นิยม
งั้นเราซื้ออันนี้ด้วย นะครับไปฝากเพื่อนๆแล้วก็แจกให้กับแฟนเพจด้วยนะฮะทุกคนอย่างที่บอกเลยคอมเมนต์ไว้นะฮะเดี๋ยวผมจะส่งน้ำหอมพร้อมพวงกุญแจให้ด้วย
ได้
คลิปนี้มีแจกของกดไลค์กดแชร์กันนะครับ
เนี่ยแบบเนี้ย
แบบนี้เลยใช่ไหม
นี่ฮะนี่ฮะดูว่า
โอเค อันนี้กล่องละเท่าไหร่คิดว่านี่ราคาเดียวกันปะ เราไปถามแบบกล่องใหญ่เลยไหม
อันนี้เหรอ
อุ้ย โอ้ฟ้า เดี๋ยวให้สดไปถามแบบอันนึงแล้วก็ถามแบบเป็นกล่องใหญ่
อันเนี้ยอันเล็กอะ30
แต่ถ้าเป็นแพ็ค
เป็นแพ็คร้อยเอ้300 360เอ้ย330หรือ360วะ ลืมละ
30คูณ12ปุ๊บ360
360
แต่ว่า330หรือเปล่าเผื่อเขาจะลดแบบถ้าซื้อเป็นกล่องเขาอาจจะลดให้ก็ได้อย่างเงี้ยเก็ตไหม ก็คือแพ็คถามเขาว่า1กล่อง360ใช่ไหม ยูซุปลืม
كبيرة ب 330 صح؟
عاوز كبير 330 جات هنا
ก็คือตามตัวเลยไม่ได้มีแถมไม่ได้มีลดนะ
อะไร
เนี่ยน้ำหอม
น้ำหอม
อ๋อ
เราจะซื้อเป็นแพ็คเลย
นี่ไปซื้อเป็นแพ็ค เลยใช่ไหม
Tapi kalau beli banyak-banyak boleh kalau nak kecek eh.
เผื่อต่อรองได้นะ360 12ชิ้นถือว่าไม่ได้แพง ก็ตกชิ้นละ30งั้นเราซื้อแบบนี้ด้วยนะฮะทุกคน ว่าแต่กินไหนดีไป มันมีสีฟ้าสีชมพูสีทอง สีนี้
ลองดูก่อนได้
Hak ning hak duk jual hak ning คนรู้จักเยอะni.
จริงเหรอ
Di Mekah banyak ni.
ยี่ห้อเนี่ยมัส
Misk.
มิสอัลตาฮารา หอมเขาไว้ใส่ที่เสื้อเหรอ
ใช่ ต่อที่นี่ปะ gosok-gosok ก็ใส่
โอเคงั้นเอา2กล่อง <laughs> เผื่อเพื่อนๆแล้วก็แฟนเพจผมจะแจกคลิป
สองกองใหญ่หรือว่าสองกองเล็ก
คลิปเนี่ยวันนี้เราเจอร้านของฝากโคตรดีที่ Egypt นะฮะผมซื้อไว้โคตรเยอะเลยจะแจกแฟนเพจด้วยเราดูเลย
อ๋อนี่สองปะ
เอา2กล่องเลยหรือว่าจะเอาแบบสอง
สองกล่องนี้
ผู้หญิงอาจจะให้สีชมพูผู้ชายอาจจะให้สีนี้อะไรเงี้ย เนาะบอกเขาว่าเอา2กล่อง
ได้
هاد
มุสตาฟา
ไปได้อะไรยังไป
عايز
เสื้อ
เสื้อสีดำสวยสีดำอยากได้สีดำบ้าง
มีลายสีมีลายไซด้วย
งั้นผมเอาเพิ่ม
มาดู
นี่เบเขา <laughs> ได้เสื้อแล้วทุกคน
شايل شنطة
เฮ้ยร้านนี้ดีว่ะเขาไม่ได้รังเกียจเลยคนที่ถ่ายคลิปเลย นี่
มีสีแดงสีขาวสีน้ำเงินสีดำ
ตัวละ60ด้วยนะ
ใช่
มีหลายไซส์ด้วย
ขาว
สีขาว
สีแดง
อัซฮาร์น่าจะมี
โลโก้ของมหาลัย อัซฮาร์
เนี่ยโลโก้มหาลัยใครที่แบบเคยเรียน Egypt ก็คือจะคุ้นเลยโลโก้นี้ ซื้อไปเป็นของฝาก
ส่วนมากถ้าใส่เสื้อนี้เขาจะถามเลยว่าเรียน Egypt ใช่ไหม
อ๋อเสื้อนี้ใช่ไหม
<laughs> ทำไมว่าไม่ได้เรียน Egypt
อ๋อถึงแม้ไม่ได้เรียนก็เขาก็จะคิดนะเพราะว่าใส่เสื้อนี้นะ
เขาจะคิดว่าใช่ใช่ครับ
แบร์เขาบอกว่าเสื้อแบบเนี้ยคือมีขายแค่ที่นี่บ้านเราไม่มีขายนะคือเป็นแบบ limited อ่ะ คือถ้าใส่เนี่ยรู้เลยว่า มาจาก Egypt อย่างโหดเลย ผมเห็นเสื้อนี้ด้วยนะ เนี่ยเห็นปะโมซาร่า คือไม่รู้ว่า60แล้วเปล่าอย่าบอกนะว่า60ถ้า60นี่โคตรถูกเลยนะ
ลองถามด้วย
เดี๋ยวเราไปถามนะ เดี๋ยวให้เบไปถามอ่ะ
โอเคได้
เดี๋ยวเบไปถามนะเสื้อซาร่าถ้าตัวละ60เนี่ยโคตรถูกเลย เนี่ยเห็นไหมซาร่า ผมเดาว่าน่าจะมากกว่า60
เท่าไหร่
60
ไม่เกิน100
80
ไม่เกิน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 
เกิน100
ไม่ใช่เกิน80
90
ใช่90
90ทุกคน เสื้อบอลซาร่าตัวละ90 บาททุกคน เฮ้ยถูกมาก ถูกจริง ถูกจริงครับทุกคนผมว่าหมดตังค์เยอะแน่ อันนี้3ตัวแล้วน่าจะพอนะเพื่อนๆผมอ่ะ คือเพื่อนๆผมที่ชอบอียิปต์อ่ะ น่าจะพอนะมูฟิต
อืม
ก็เพื่อนๆ
อืม
เพื่อนๆที่เพื่อนๆสายที่แบบเพื่อนๆที่อ่านกุรอานอะไรเงี้ยเขาน่าจะชอบเสื้อแบบนี้
ใช่
น่าจะประมาณ3คนน่าจะได้ละ แล้วก็เสื้อซาร่าซื้อไปฝากน้องๆกระเป๋าสะพายผู้หญิงทุกคนเป็นรูปอูฐแล้วก็มีเขียนว่าอียิปต์แบบเนี้ยน่ารักมากเลยแค่45 บาทเองสุดยอดจริงๆก็มีรูปแบบตัวสฟิงค์รูปแบบ รูปปั้นของอียิปต์นะแต่ว่าผมว่ารูปนี้น่าจะโอเคสุดแล้วคือมันเป็นอูฐไง1 2 3ไปดูกระเป๋าเด็กดีกว่า
อย่าทำอ่ะ
ตอนนี้ตะกร้าใกล้ตอนนี้ตะกร้าใกล้เต็มแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูกระเป๋าผู้หญิงต่อ กระเป๋าเด็กเนี่ยอย่างเงี้ย แจกให้แฟนคลับด้วยแล้วกัน ให้หลานผู้หญิงผมมีอยู่3 หรือ 4 คนนี่แหละ ที่เหลือก็ ญาติๆแล้วก็ที่เหลือก็อาจจะแจกแฟนคลับเหมือนกัน สีส้มไม่สวย โอเค ผมซื้อหลายอย่างมากเลยนะพวกกุญแจ น้ำหอม เสื้อหลายตัวด้วยแล้วก็กระเป๋าหลายใบด้วยกระเป๋าแบบนี้อีกผมจะลองทายดูนะว่าทั้งหมดนี้กี่บาทนะผมเดาว่า 1,500 ไม่ถึง 2,000 หรอก แต่ 1,100 อ่ะเกินแน่นอนเดี๋ยวดู โอ้ยยูซุปไม่ให้ดูยูซุปปิดก่อน <laughs> ยูซุปยิ้มอย่างเงี้ยยูซุปยิ้มอย่างงี้น่าจะเกิน 1,500 แล้ว
Ya, tilu.
2,000 ไม่น่าเกิน 2,000
Ini ล้วนๆ
ยูซุปจะให้ผมลุ้นอ่ะมันไม่ยอมให้ผมดูราคา มึงขอลดได้ไหม คิดว่าขอได้ไหม เอ้ยเดี๋ยวดูนะวิธีการเล่นเชิงกับพ่อค้าอียิปต์ เขาจะขอลด
أيوه يا لولو. مش سامعك.
ตื่นเต้นวะผมว่าน่าจะ เกินที่ผมคาดไว้
1,835
ماشي يا ماما.
เห็นไหมผมบอกแล้วไม่ถึง 2,000 ทุก คน
اكلمك تاني طيب عشان اعرف منك الفلوس بتاعت الرحلة كام.
1,835 ขอสัก 1,700 ได้ไหม พี่ไอ้
فلوس الرحلة كام بقى؟
สัก 1,800 ก็โอเคแล้ว เขาคุยมือถืออยู่ บอกแล้วไม่ถึง 2,000 ทุกคน
امم.
1835 เดี๋ยวดูว่ายูซุปจะเล่นเชิงขอลดราคาได้ปะ
آه.
เขาเล่นมือถืออยู่อะ จังหวะไม่ค่อยได้เลย
آه، لو فضيت بس انزل أجيب عشان خاطر أنا مش فاضي خالص.
ต้องกดอีกรอบนะ
مم. ماشي اهو.
ก็กดอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์ระหว่างใส่ถุง ยูซุฟกำลังหาจังหวะจะขอลดราคาแต่เขาเล่นมือถือเอ้ยเขาคุยมือถืออยู่ เฮ้ย what's the best เคยซื้อเยอะนะตอนไปซาอุ
เหมือนกันไหม
1835เหมือนเดิม
เหมือนเดิม ใจดี
1800 85.
1700 1700
لا لا، مش فصال والله.
خالص.
خالص.
آخره كام؟
آخر يا حبيبي إن شاء الله. هنا fixed price أنت عارف. خلاص.
ได้เหรอ
ไม่ได้อะ
ฮะ
ไม่ได้
อ๋อโอเคไม่เป็นไร
เพราะนี่คือเขาราคาพัดราคามาตรฐาน
อ๋อราคานี่คือถูกแล้วนะ
ถูกถ้าซื้อข้างนอกอ่ะก็อาจจะแพงกว่านี้อ่ะ
เออข้างนอก
ดูเต็มไหม
นะ จ่ายตังค์อย่างนี้นะ คือเราขอลดไม่ได้นะแต่ก็เข้าใจเพราะว่าที่นี่คือเขาขายถูกแล้วไงถ้าเทียบกับข้างนอกอะที่เราผ่านมาเมื่อกี้มันแพงตรงนั้นน่ะเราขอลดได้เพราะมันซื้อมาแล้วมันก็กินกำไรอยู่แล้วไงแต่ที่นี่คือเขาขายแบบถูกอยู่แล้ว คือมันก็ลดไม่ได้ก็เข้าใจได้ทุกคนเราก็แค่เล่นอ่ะเผื่อได้ขึ้นมาเผื่อฟุกอย่างเงี้ยเออโอเคเดี๋ยวเราจะไปเดินอีกนิดนึงตลาดฮุเซน <laughs> คลิปนี้ก็เป็นซื้อของฝากเลย โอเคเดี๋ยวจะไปเดินต่ออีกนิดนึงแล้วกันนะถ้ายังไงเดี๋ยวค่อยเปิดกล้องอีกทีนึง
เส้นทางที่เราเดินผ่านมาไกลแสนไกล สิ่งนั้นมันคืออะไร เกิดคำถามขึ้นมาในใจ วันนี้ฉันได้เรียนรู้สิ่งที่อยู่ข้างใน มันคือคำตอบที่ใช่ ฉันเรียกมันว่าความฝันแต่